สวัสดีค่ะ ตอนนี้กา พามาเบิ่งตั๊กแตนเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงไว้สละค่ะเป็นงานอดิเรก เฮาได้เพาะพันธุ์ไข่เพิ่นแล้วก็เลยเลี้ยงไว้ต่อเนาะค่ะเนาะนี่เป็นรอบที่สามเด้อค่ะเด้อ หลายหลายค่ะ แมนเบิดเลย ช่วงนี้กำลังกินกำลังนอนค่ะพี่น้อง เลี้ยงรอบสามจ้า ไข่ประมาณสองขีดครึ่งเนาะค่ะ สองขีดสามขีดว่าสันเพิ่นว่า แต่ว่าจะ รวมๆเมืองแล้วก็จะประมาณ ทั้งสองขีดกว่าๆนี่แหละค่ะเพราะว่าเพิ่น แวบไปน้ำกะมีเนาะค่ะเนาะ ไข่เพิ่นฟอไปน้ำกะมีเขาเก็บไว้ในตู้เย็น แต่แบบนี้ก็ยังหลายอยู่ค่ะ ดำจึกพึกขันแมนเบิดเด้อพี่น้อง แมนเบิดค่ะดำจึกพึกกัน หลายค่ะ รอบที่สามค่ะเลี้ยงไว้ น้องตั๊กแตนนะคะ